เกือบว่าเลย พอใจกันแล้วเกือบว่าเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว ได้
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. No, ooh, the way that things have been.
อืม
No.
เท่เกิน
Up and down,
เป็นแบบแล้ว
wanna see you touch the ground.
เป็นราคาทั่วไปอะที่เป็นเมตรเนาะบ่ได้มีเป็นตู้เนาะเดี๋ยวนี้เขาซื้อเลยไว้แล้วก็สิตามเมตรเนาะ เมตรละหกพันห้าเอื้อนเนาะ ตามเมตรเนาะ
ตอนไหนดิหกพันห้ามันมีตัวล่างตัวบนอีกสองตัว
เมียนี่เหรอว่าวันนี้ก็บอกก็บอกแม่กันนี่ว่า เงินหมื่นกว่าบาทเฮ็ดของนี่ ที่ไหนนี้
สังกะสีคำคอมาลายสิ้น หูซ้ายไม่ได้ยินโดนต่อยต่อ ทีนี้ร้องผิดหรือเปล่าวะ
สี่ห้าเก้าด้วย
เขานั่งกินเหล้าเล่นไฮโลกับเพิ่นพากันเฮ็ดงานอยู่ มันบ่ได้
ศักดิ์ศรีคำพ่อมันลายสิ้น เกิดเป็นลนทินฉันไม่เคยก่อกัดกินจิตใจไปจนท้อกัดท้อที่เขาทำให้ผิดหวังใจทำชั่วเป็นละอายกว่าหายสักดา
ใครอยากได้เกม Minecraft แท้หรือเพชร Free Fire ฟรีๆไหม วันนี้มีกิจกรรมให้ร่วมสนุก ทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้รับรางวัลแน่นอน กดเข้ากิจกรรมที่หน้า ใครอยากได้เกม Minecraft แท้หรือเพชร Free Fire ฟรีๆไหม วันนี้มีกิจกรรมให้ร่วมสนุก ทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้รับรางวัลแน่นอน กดเข้ากิจกรรมที่หน้าหลัก Star Maker ร่วมสนุกต่อเนื่องสอง
ยอด ยอด
วันได้รับรางวัลร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้เล่นแค่ต้องการทำภารกิจตามกติกา
ดากลงมาหอดพื้นเอิ้นบนบน
เพื่อเก็บชิ้นจิ๊กซอว์ให้ครบ หก ชิ้น ใช้เวลานานที่สุด สอง วันก็เก็บครบแล้ว จากนั้นต่อจิ๊กซอว์ให้เสร็จสมบูรณ์ ก็จะสามารถรอเปิดรับรางวัลได้แล้ว รางวัลมีไมโครโฟน Xiaomi เพชร Free Fire สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด แพ็คเกม Minecraft แท้และอื่นๆเฮ็ดไปตาม
มันนั่นของตานี่สิราคาอยู่เพราะว่า แบบมันบ่แม่นแบบ บ่แม่นแบบทั่วไปมันแบบการ์ตูน
ใครกดหัวใจให้คลิปนี้ประยุทธ์จะลาออก ใครกดติดตามให้คลิปนี้ โควิดจะหายไป
อ่านออก แกะใส่ถุง
ใครเม้นในคลิปนี้
พอที่เขาเคยเห็นเขาก็
ขอให้สวยขอให้หล่อขอให้
ง่ายแล้วเห็นตานั่นบ่
ใครกดหัวใจให้
ตาอิหยังเกาะ ตาที่ฟังแต่ข้างของเขาเห็นไหม ตะปอดตะปืดสีเนาะ
แม่มันก่อกวนชาวบ้านขอบวนแหวนไปวันวันไป แม่มันก่อกวนชาวบ้านขอบวนแหวนไปวันวันไป ฝนตกแล้วหยุด ไม่ได้แดกกูหรอก กูเก็บผ้าแป๊บหนึ่ง เลิศปันละมึง กูไปก่อนนะอีฝน บายอีฝน ฝนตกแล้วหยุด ไม่ได้แดกกูหรอก กูเก็บผ้าแป๊บหนึ่ง
กดหน้าจอใช่ไหม มันจะอยู่ต่อ ว่านะกดหน้าจอแน่ๆเลย
คนฟังแบบนี้แต่กันตะกี้ตะหมดแล้วบ่บ่ค่อยเป็นคนเว้าจั่งซี้เดะ
ว่านั้นนี่ amoro us นี่
เลาเป็นคนแบบค่อมๆ
นี่ amoro us amoro us เอ้า ฮะ สามนาที ตั้งแต่เมื่อไหร่ Among Us หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์
ไปไปหว่าง
เลือดกระเซ็น
สามสี่มื้อ
หายไปในพริบตา ที่เสียงเดินอยู่นี่คือเสียงอะไรกำลังเดินอยู่ฮะ เรียบร้อย ขาหักตั้งแต่แรกแล้วล่ะ นี่ผมเป็น ไม่ตะหนังผม มี impostor ไม่เจอหมอเลย ไม่นานเท่าวะ What the heck man เออจะไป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  มามันขาดอะไรบางอย่าง จะเปิดช่อง นี่คือช่องผม นี่ เอาเรียบร้อยแล้วฮะยังไม่ได้เปิดแมป ยังไม่ได้เปลี่ยนแมปเรียบร้อยตายฮะ กลายเป็นปุยผมภายในพริบตา เอา นี่เป็นไง
คืนก็ยังมีอยู่แต่เขาก็น่าสิอยู่หั่นเนาะบ่เขาไปจับอยู่หั่นเลย
นี่
บ่มีคนเลยยามคืน
นี่เหรอ
แยกย้ายกันหมด
อันนี้คืออะไร
แล้วบ่แยกง่ายเด้อบัดนี้
ห้าร้อยบาท นี่เล่นได้ฟรี
บางมื้อเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองพู้น
อีนี้หนึ่งร้อยบาท
แยกย้ายกัน
เล่นได้ฟรี นี่สองร้อยนี้หอ
ไฮโลอยู่หั่น
คิดกันว่ามันได้เจ็ดแปดพัน
ตั้งห้าพันล้านหน่อย
โอ้ยหัวดีคือหยังนี่มื้อนั้นหนูไปเห็นเนาะหนูก็นั่งอั่นเล่นดัมมี่อยู่นั่งนั่งเล่น
หัวดีเนาะหัวดีเขาสิเอาเงินเนาะ
แล้วทีนี้อั่นเขาเขย่ากันมันคือจั่งแนวแนวเลย อั่นบอกยาเขาตายเขาตายแล้วเขย่า
แบบนี้แหละ
คนอยู่ได้ยกตัวอย่าง
แบบนี้แหละไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้เล่นอะไรก็แบบนี้แหละ
เขย่า เขย่า
แบบนี้ได้จบกันเลย
แต่ที่เจ้าของเขาได้แบบเขย่ามันหมุนหมุนหมุนจนออกไง
ห้าขวดอะ <laughs> ทำตัวไหน อุ้ย
ซุมนี้ก็ไปซัวเล่นเขาอยู่
อ่าครูเมด ครูเมด
ฮะ
บ่เล่นเด้อบอกซื่อ
ที่สิไปเล่นเขาสามมื้อ
อุ้ย
เป็นห้าร้อยก็พอ เรื่องมื้อนั้นตีดัมมี่ ตีดัมมี่มันสิหลายแต่หนูได้หลายหลาย
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ
ได้ สอง สองสองสองสามพันเดี๋ยวมื้อนั้นตีดัมมี่บ่ได้ออก สี่สิบมาบ่ได้ของขายบ่ได้สี่สิบมาบ่ได้ของขายมามาเล่นจับไฟบ่ขึ้นอยากเล่นอิหยังคนจับใจเอาได้เอาเอาแต่ว่าต้องจับไปสิให้อีบนไปจับอีบนบ่ได้เงิน
เดี๋ยวไฟก็ดับเพราะว่าถ้าไฟก็ดับ
ไล่ไปไล่มาพี่ซีเอาไปสองพันเนาะกับมีสิได้ทุนมาเป็นสามพันกว่าบาทไล่ของพี่ซีออกเหลือพันกว่าบาทโอ้
อีกไม่นานไฟก็จะดับ อุ้ย
ไล่ดีๆกัน
อ่าใครเป็น
เขาเล่นกันนะ มื้อนั้นหนูหันไล่เงินบ่เป็น
นี่แกพูดเลยเหรอ
เขาเล่นกันอิหยังสามสามสี่ห้า
คุณจะโกรธเพื่อ เมื่อคุณไม่ได้พูดอะไรเลย
สามสาม
จะกด
เดือนสาม
อย่างนี้ก็แล้วกัน
บวก
มื้อนั้นมีรอบหนึ่งหนู
ถ้าไม่อีโตก็บวกสามสิบถ้านั่นนอกก็บวกอีกสามสิบ
มื้อนั้นเนาะงวดนั้นหนูมืด
ผมว่า เกิดกาแน่นอน
หนูอม
เอาล่ะนะ ถ้าใครดีพอศพผมเท่ากับคนคนนั้นเป็นฆาตกรนะ
หนูเสียเกือบสามร้อยไม่รอบเดียวแหม
ห้าสิบ
เออ อันนี้คือกฎง่ายๆ เพราะว่ามันม
เป็นร้อย
ี นั่นอยู่นะ
ร้อยสิบบาทจะได้อีก
ยังไม่เต็มแต่เตรียมตัวตายได้เลยเพราะว่า
เขาโดน โดนรอบวง
จ่ายรอบวง
ยังสะกดจิตกับฆาตกร
ได้หรอคนละสาม
จ่ายรอบ
เราชนะยากมากยกเว้น
คืนละ
สามร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบก็เสียตรงไปอีก
มันฆ่ากันเอง
ก็เสียตรงไปอีก ร้อย เสียตรงไปอีกร้อยสิบบาท
แล้วแล้ว
สองร้อยเก้าสิบ
แล้วบัดนี้สมมุติ
ด้วยก็ฆ่ากันเลยสีเขียวเรียบร้อย
สองร้อยเด้อบัด
วางระเบิด
ปกติเขาจะกินฟรีเขาก็จ่ายแม่นบ่ปกติเขามีสองแล้วเขาถิ่มมีสองอีกเที่ยนึงแล้วมีคน
สีเขียว เออกูนี่เป็นสีชมพูอีซีด
อืมสีแดง
ตัวเดียวเขา
นี่ด้วย
ดีนะ
เสียแม่นบ่
ซัด
เออผมเป็นสีแดงยิงกว่าบะ
อันนี้ถิ่มมีสองไปตัวเดียวก็เสีย
เออผมอยู่กับแดงนะเมื่อกี้
เพื่อไปตีอย่างวะเขา
เยโด
ตีล้อ
เยตู <laughs> ไอเฮียโต
ตีล้อกับเสียเขานะ แล้วมันก็เสียบนตีล้อ
ไอเฮียลุงโต คนเมืองอย่าฮะอย่าดูคลิปนี้นะ
เสียเสียรอบนี้สามร้อย
คนที่สามารถถึงดูคลิปนี้ได้
เสียรอบเสียเนี่ยเสียก็มันบ่เหลือ
โคตรเท่
เสียของ เสียของ เอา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  เอาเสียบก่อนก่อน โอ้ที่แรกประกันเขาโอ้ที่ที่ที่สามสิบเดือนนั้นอยู่ ก็ได้เสียรอบไปสามที่รอบโอ้โห เขาไม่ไปกินเขาเป็นอะไรกิน
เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาผมแนะนำมาคู
เด็กหาเนี่ยยังมันจะนอนหา
อยากไลฟ์สดจังเลยมันไลฟ์ยังไง
เห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่า
กันหัว
ชมพูเห็นอะไรหรือเปล่าครับ ชมพูเห็นอะไรหรือเปล่า
มันไฟมันตัวนี้
อืม
จำจะได้เป็นไฟชั่วจะได้เป็นใดขนาด เหลืออยู่อีเดียวยังได้เนาะ จับเป็นใดชั่วเป็นใด
<laughs> กูจะต้องตายในเกม กูจะต้องตายในเกมเป็นคนแรกๆกูจะต้องตายในเกมเป็นคนแรกๆ
แน่นั่นน่ะแล้วเสียเป็นจังได๋แล้วได้อีหลอกแล้วได้อีหยังก็ได้พวก
ส้มดีนะส้มส้มเกาะอยู่
ได้พวกที่
เดี๋ยวไปดูส้มส้มเกาะ
ที่โตโขกหัวคนนี้แล้วได้อีหลอก
ส้มดีแดงดีปักไปเลย
ว่าได้อันนี้ก็ได้นี้เสียเสีย
เออ
ตาแล้ว
โอ้โห สีเหลืองค่ะเสียขนาดนั้นกูอะ โอ้โหเกินจะตาย คนเมืองห้ามดูคลิปนี้นะ จำไว้ให้ดีเลยคนเมืองห้ามดูคลิปนี้ คนเมืองห้ามดูคลิปนี้ อู้ใครจะโหวตกูไหม มีคนโหวตผมไหม เจอศพที่ห้องรูดบัตร
ความปลอดภัยเขายิงเลเซอร์ ความปลอดภัยเขายิงเลเซอร์ครับ ผมมีทิ้งขยะ ผมยืนยันตัวตนได้ ส้มก็ยืนยันตัวตนได้ใช่ไหม แม่งเสียงอะไรตั้งหนาเนี่ย
<laughs> เช็ดเค เจอศพสีขาวแล้วกูก็ยัง report เอง แล้วใครเป็น impostor วะกูอยากเป็นวิญญาณจังเลย มีแต่ impostor ที่อยากได้ชัยชนะบางครั้ง
เมื่อกี้อยู่ห้องกล้องนะ
ตู้รถไอ้ โคตรสูงอ่ะ
ไม่รู้สีอะไร
ผมดูกล้อง
อย่างที่เลยวะน่ามาไม่ลุกไปเลย
สีฟ้า กับสีส้ม ผมเห็นเข้าไปแล้วก็เดิน เดินคู่กันมา แล้วก็เดินลงมา ผมดูอยู่ สีฟ้า
กูที่อ่างของมึง มีใครโหวตใครบ้างนี่ <laughs> มีใครโหวตใครบ้างเนี่ย อ้าวคุณ คลิปนี้ในงานคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วแต่ผมลืมโพสต์ ลืมส่ง ไปรูดบัตรก่อนดีกว่า ภารกิจ อยู่อยู่ใกล้ๆวันดีเลยนี่ อืม อุ้ย เฮดเคเพื่อนโคตรโหด อุ้ยเฮ้ย เข้าไปเข้าไปเข้าไป
กินของนั่นนี่ละ เออเออ
ผมว่าชมพู
ส่งนี่เลยนะที่ขาย
ผมว่าชมพู
ไปตลาด
เพราะว่า
เจ้าของ
ชมพูแม่งฆ่าแน่เลยเพราะว่าแบบ
อยากซื้อ
ฆ่าแล้ว report เองอะ แล้วเหมือนจะมีสีอะไรเดินตามกลับมามากับผมนะ
อืมเห็นไหม
เออหนูสังเกตของได้
ไม่ได้เดินไปไหนกันเลยนะ เออ นั่นไงเออไม่ได้เดินไปไหนกันเลยนะ
อยู่แล้วก็ไว้ตรงนี้
ผมว่าชมพูเลย
ใครมีเสียงมามีเตอร์วะ
เออ report หลายรอบแล้ว report บาง เลยบางครั้งก็เป็นบาง
ใครจะ เรียบร้อยฮะก็ไม่ใช่บัตเตอร์เรียบร้อยฮะ
เหลือเท่าไหร่ ก็สิเหลือไปใส่สองสามพัน
ชึบ เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยเจ๋ง เพื่อนใช่ไหม
ผมว่าน่าจะสีเขียวแหละ ผมน่าจะดูทรงแล้ว น่าจะสีเขียวแหละ ผมเห็นสีเขียวยืนนิ่งสุดแล้ว
ล่ะปิดประตูขนาดนี้แล้ว
เอาไม่สิเก็บขวดถึงแล้วหรอ ขวดยากัน
จบเกม ก็เขียวออกจบเกมละ
ไม่เขียวก็ดำอ่ะ
มีพิรุธว่ะ
น้อยวางโทรศัพท์ไม่รู้ว่ามันไปไหนมันแอบเล่นโทรศัพท์แม่ผมว่าไม่ให้เล่นนะ